เรามาทำคลิปนี้กันเถอะค่ะพี่เขาเอาไข่อะค่ะกับเต้าหู้นะคะเอาไข่มาตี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 หั่นเต้าหู้วางใส่ถ้วยไว้นะคะแล้วก็เอาไข่ที่ตีอะค่ะเหยาะลงไปในเต้าหู้
ครับผม อืม
แล้วก็เอาไปนึ่ง
เป็นอะไรอ่ะ
แค่นี้พี่ก็เหมือนไข่นึ่งเต้าหู้นะคะ
อ๋อ
พอนึ่งเสร็จแล้วเขาก็เอาต้นหอมโรยแล้วก็เอาแฮมโรย
อืม
แล้วก็ปรุงซอสปรุงรส
แค่เนี้ย
ใช่ค่ะมันเหมือนมันเหมือนไข่ตุ๋นเต้าหู้
น่าอร่อย อืมครับแต่เหมือนไข่ตุ๋นน่าอร่อยดี
ใช่ใช่ ลองทำกันค่ะ
มาครับ
นี่นะคะใช้เราใช้เต้าหู้แบบนี้นะคะ
อืม
เราก็เอาออกมาเอ๊ะหั่นในนี้ก็ได้นะพี่มันจะได้คว่ำไปได้เลยเนาะเดี๋ยวมันจะเละใช่ค่ะทำแบบนี้นะคะ
ใช่ไหม ครับ
ตรงบ้างไม่ตรงบ้างอย่าว่ากัน
<laughs> ใครไปว่า โอเค
อ่าแล้วก็คว่ำบึ๊บลงไปเลยแบบนี้แบบนี้นะคะ
ความบึ๊บ อ๋อ
ตามยอยไปเลย
ใช้ความปราณีตนะครับ
ในการหั่น
<laughs>
นี่ค่ะ หั่นแบบนี้
อ๋อ อย่างนี้แล้วไข่ใส่เหรอหนู
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วเราก็จะมาตอกไข่ใส่ถ้วยกันก่อนนะคะค่ะ
ตีไข่ก่อน
ตีไข่ค่ะ ไข่
ในขณะนี้ผมก็ตั้งน้ำให้ร้อนก่อนเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
อย่างนี้นะครับ เราต้องให้มันเดือดก่อนนะครับ แล้วค่อยนึ่ง
สรุปแล้วมันก็คือไข่ตุ๋นนั่นแหละเนาะพี่เนาะ
ไข่ตุ๋นเต้าหู้
ใช่ค่ะ แล้วเรา
แต่ก็ปรุงเครื่องอาจจะไม่ค่อยเหมือนของเราเท่าไหร่
ก็ ใช่เขาเขาไม่ปรุงเครื่องเครื่องในนี้นะคะเขาไปปรุงข้างบน
ใช่
แล้วแล้วเขาก็ใส่น้ำนิดนึงค่ะ อ่า เพื่อไม่ให้แข็งตัวแข็งเพื่อไม่ให้ไข่แข็ง
อื ม ไข่แข็งได้ด้วยเหรอ
ไข่แข็งได้ค่ะ
เสร็จแล้วก็
พอเข้ากันแล้วนะคะเราตีจนเข้ากันแล้วเขาก็โรยลงไปเลยค่ะ
ครับ
เทลงไปเลยนะคะ
ครับ
โรยไปแบบนี้
แค่พอท่วม
ใช่ค่ะ
ก็พอดีนั่นแหละ
แบบนี้
สี่ฟอง ห้าฟอง ใช่ไหมครับ
ค่ะแล้ว
ได้ยัง
เอาซึ้งมาใส่เลยค่ะ
อ้าวเหรอ น้ำตาไหลวางเลยครับ
ซึ้งมาก
<laughs> นึกว่าจะไม่รับมุก
อ่า
มุกห้าบาทสิบบาทก็ไม่
ใช้ภาชนะที่ทนความร้อนได้ด้วยนะคะ
ครับ ครับผม
นี่ ปิดฝาไว้ค่ะ
น่านึ่งกี่นาทีไอ้หนู
จนกว่าไข่จะสุกแล้วกันหนูก็
แล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็จะสุกแล้วกันครับ
ค่ะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องวินวินด้วยนะคะ
ครับ สุกแล้ว สุกแล้วครับ คุณผู้ชมครับ
อ่าเปิดเลยค่ะพี่
เปิดเลย เปิด เปิดฝาเลยนะ
เปิดฝา นี่เราได้อย่างนี้นะคะ
อ้าว พี่ปิดไฟนะ
ระวังร้อนนะคะพี่
ครับ หนู
หนู อ่าพอเราได้อย่างนี้แล้วเราก็โรยเลยค่ะ
อันนี้อะไรเหลืองๆ
อันนี้เป็นแฮมนะคะ
อ๋อแฮม
โรยแฮม โรยข้างบนแบบนี้เลยพี่
โอ้เครื่องหนาเนาะ
แต่เราใส่เยอะเราชอบ
ใช่ใช่ เพราะว่าเป็นการชอบส่วนตัว
<laughs> เป็นการอ้วนส่วนตัวนะคะ
ครับ โรยด้วยต้นหอม
ต้นหอมค่ะ แล้วก็ซอสที่เราปรุงรสไว้แล้วนะคะ
ครับ เนี่ยรสชาติจะอยู่ตรงนี้
โรยไปเลย
ว้า
นี
สว่ยงาม
แล้วก็ถึงเวลาชิมค่ะ
มา
ค่ะ
เอาเปรี้ยวไข่
เต้าหู้ด้วยค่ะพี่มีเต้าหู้ตรงกลางนะคะ
ต้องกินเต้าหู้นะ
ก็จะร้อนๆนะ
โอ้ยนุ่มดีจังเลยนี่หนูนี่
นี่
นี่ ว้าว มาครับเชียร์
เชียร์ เอาค่ะเอาใหม่
ทำไมร้อนเหรอ
ร้อนเข้าไม่ได้ อืม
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 ก็ได้เหรอ
ใช่ค่ะมันมีกลิ่นของเต้าหู้
อืม
เค็มซอสกับแฮม
ใช่ ใช่อร่อยคุณผู้ชมลองไปทำดู
ทานกับข้าวได้ค่ะ
ครับเปลี่ยนจากแฮมเป็นหมูสับก็
ค่ะ
น่าจะได้ใช่เหมือนกันได้
เนาะ ได้เหมือนกันค่ะ
ครับมันนุ่มดีอ่ะ
ค่ะคลิปนี้
อร่อยชัวร์
สวยสำเร็จนะคะลาไปก่อนค่ะ
ครับ เหมือนคนทำสวัสดีครับ